ชุด5เกียร์นะ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5ฝั่งราวสเตอร์ สวัสดีครับชาว2ล้อนะฮะวันนี้เดี๋ยวเฮียจะพามาดู5เกียร์นะครับของเวฟ125นะฮะวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกแนวทางคร่าวๆนะครับเผื่อใครแบบซื้อจัดหามาแล้วยังไม่ได้ประกอบหรือกำลังหาเป็นแนวทางกำลังจะใส่125เป็น5เกียร์นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาบอกคร่าวๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าเฮียเพิ่งนึกออกแต่เฮียประกอบไปแล้วนะแต่เฮียเพิ่งนึกออกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายบอกหน่อยดีกว่าว่าการประกอบว่า มันมีอะไรบ้างทำยังไงบ้างกับชุด5เกียร์ของตระกูล125นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ทีนี้ ตัวนี้เฮียใส่ไปแล้วนะครับชุด5เกียร์นะครับชุด5เกียร์เฮียใส่ไปแล้วนะฮะแต่พอดีเพิ่งนึกออกนะก็เลยเดี๋ยวจะมาถ่ายบอกให้ดูถ้าเราดูง่ายๆชุด5เกียร์อ่ะบางทีอ่ะเดี๋ยวเองจะดูนะ1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5 5เกียร์ แล้วก็ข้างล่าง1 2 3 4 5 5เกียร์เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าดูง่ายๆนะครับถ้าดูง่ายๆจากราวเกียร์เดิมก่อน ราวเกียร์เดิมถ้าสมมุติว่าอยากจะให้ดู สอนเทคนิคในการดูเฟืองเกียร์ง่ายๆนะครับว่าเกียร์ไหนเกียร์1เกียร์ไหนเกียร์2เกียร์ไหนเกียร์3เกียร์4นะมาโอเคเดี๋ยวมาดูกันจำง่ายๆเลยก็จำฝั่งสเตอร์นะฝั่งสเตอร์คือฝั่งนี้ใช่ป่ะที่มันมีล็อกโซ่สเตอร์นะเราอยากได้รู้ได้ไงว่าเป็นเกียร์1เกียร์1เองจำไว้เลยว่าคือเกียร์ใหญ่สุด ใหญ่สุดคือเกียร์1รองลงมาเกียร์2รองลงมาเกียร์3รองลงมาเกียร์4นะจำไว้เลยว่า ฝั่งสเตอร์เฟืองที่ใหญ่ที่สุดคือเกียร์1รองลงมาเกียร์2รองลงมาเกียร์3สุดท้ายคือเกียร์4นะแล้วแต่ถ้าสมมุติฝั่งคลัตช์ฝั่งชุดคลัตช์ล่ะถ้าชุดคลัตช์จะกลับด้านละชุดคลัตช์จะกลับด้านละเกียร์1จะเป็นเบอร์ใหญ่สุดใช่ไหมถ้าฝั่งสเตอร์ ทีนี้เกียร์1เนี่ยของฝั่งชุดคลัตช์เนี่ยจะเป็นเล็กสุดละเองจะจำฝั่งไหนก็ได้จะจำฝั่งสเตอร์ก็ได้เกียร์1ใหญ่สุดหรือจะจำฝั่งชุดคลัตช์ก็ได้ ฝั่งนี้ว่าเกียร์1คือเบอร์เล็กสุดอ่ะก็แล้วแต่นะมันมีเฟืองขับกับเฟืองตามเข้าใจป่ะเพราะว่าถ้าเป็นเกียร์1ปุ๊บฝั่งชุดคลัตช์จะเป็นเกียร์เล็กสุดละจะเป็นเบอร์เล็กสุดเกียร์1เล็กสุดเกียร์2รองลงมาเกียร์3ใหญ่ขึ้นไปเกียร์4ใหญ่สุด นะเกียร์4คือตัวนี้ นะมันเป็นทั้งเฟืองขับและเฟืองตามแต่ถ้าอยากให้จำดูง่ายๆเฮ้ยกูอยาก ดูว่าเฟืองกูเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ดูแบบนี้อ่ะเฮียมาบอกว่าจำง่ายๆเลยแบบนี้นะกับฝั่งสเตอร์เบอร์ใหญ่สุดนะคือเกียร์1นะโอเคนะฮะส่วนถ้าเป็นชุด5เกียร์แล้วนะครับถ้าชุด5เกียร์แล้วมันจะมี ตัวนี้มันจะมาแบบตระกูลครบเซตเลยนะครับมันจะมาแบบตระกูลครบเซตเลยยกมัดยางมายกมัดยางมาโดยที่พวกเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันทั้งนั้นนะไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันทั้งนั้นยกมาทั้งราวยกมาทั้งตับนะตรงนี้จะมีกระปุกเกียร์มาให้ด้วยเพราะว่ากระปุกเกียร์เดิมเราจะไม่ใช้แล้ว แต่เราจะไม่ใช้แล้วแล้วก็ดาวเตะเกียร์เราก็ไม่ใช้แล้วเราจะใช้เป็นกระปุกของเขากับดาวเตะเกียร์ของเขานะดาวเตะเกียร์ของเขาแล้วก็ถ้าสมมุติว่า ตัวนี้นะครับตัวนี้ก้ามปูก็จะแถมมาให้3ตัวของเดิมก้ามปูมีแค่2ตัวเห็นปะของเดิมมีแค่2ตัว นะครับตัวนี้จะไม่ได้ใช้แล้วนะจำไว้ไม่ต้องแกะงัดมาใส่ถึงใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้ถ้าใครจะใส่5เกียร์นะเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้ใส่เห็นปะ เพราะว่าตัวนี้มันคืออะไร ตัวนี้มันคือตัวทำให้เป็น เกียร์ว่าง คือเกียร์4แล้วแล้วเรากดไปอีกเกียร์หนึ่งมันก็จะเข้าเกียร์ไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเราจอดรถสนิทเมื่อไหร่ เรากดเข้าเกียร์ไปอีกถ้ามันอยู่เกียร์4มันก็จะเป็นเกียร์ว่างใช่ป่ะแต่ทีนี้มันจะไม่ใช้ละทีนี้ชุดของ5เกียร์ตัวนี้ถ้าชุดของ5เกียร์ตัวนี้มันจะ เกียร์1จะตบลงเกียร์2งัดขึ้นเกียร์3งัดขึ้นเกียร์4งัดขึ้นเกียร์5งัดขึ้นนะจะเป็นแบบนี้นะฮะจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเราตบหน้าลงไปหมดแล้วเรางัดครึ่งหนึ่งจะเป็นเกียร์ว่างถ้าเรางัดเยอะหน่อยจะเป็นเกียร์2นะเท่ากับ5เกียร์ตบหน้าเกียร์1งัดขึ้นเกียร์2งัดขึ้นเกียร์3งัดขึ้นเกียร์4งัดขึ้นเกียร์5ถ้าเกียร์ว่างเราตบหน้าหมดไปหาเกียร์1นั่นแหละแล้วงัดขึ้นมาครึ่งหนึ่งจะเป็นเกียร์1นะจะเป็นเกียร์1นะครับ ส่วนตัว กระปุกไม้นี่กระปุกไม้ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเฮียให้ดูของ ทีนี้พอเราจะเปลี่ยนแล้วนะครับกระปุกไม้ของเขาก็จะมาเป็น5ล็อกนะแล้วก็เป็นดาวกระจายดาวเกียร์เขาเรียกว่าดาวเกียร์นะแต่ทีนี้เฮียใส่ไปแล้วพอดีเพิ่งนึกออกนะขออภัยโทษทีด้วยนะฮะเป็นดาวเกียร์เราใส่ไปเลยนะครับเราใส่เข้าไปเลยกับเท่าตัว ดาวเดี๋ยวของเฮียมันหล่นร่วงไปไหนวะเดี๋ยวดูก่อนจะหาก่อนแป๊บนึงนะ ก็ ทีนี้ ตัวดาวเกียร์ที่เขาหายไปหาไม่เจอละ ก็ทีนี้ตัวดาวเกียร์ของเดิมเราก็ไม่ได้ใช้นะเราก็ใช้แค่ฝาปิดนะ
ตรงไปฉาย ไปฉาย
ไม่ใช่ นะ ตรง ที่เรา ฝาปิดมันเราใช้ตัวเดิมนะเราใช้ตัวเดิมเพราะว่าตัวนี้เราจะไม่ใช้นะฮะแล้วเราก็ยกขึ้นแล้วเราก็ใส่ไปทั้งตับวางให้เข้ากันแล้วเราก็ใส่ให้ไปทั้งตับส่วนก้ามปูตัวนี้ มี R มี R มี C เอ้ยมี R L L R C นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็ นี่นะครับตัวนี้จะเป็น R นะครับโทษทีนะตัวนี้จะเป็น R ซ้ายนะครับ R C L นะครับ R C L นะฮะก็จะใส่แบบนี้จะใส่เข้าไปตรงของมันเลยนะครับใส่เข้าไปของมันเลยพูดง่ายๆถ้าสมมุติว่า ช่องเกียร์ตรงนี้นี่เห็นปะ มันจะเป็นช่องโล่งๆอันเนี้ยมันมาแค่2ใช่ป่ะมันมาแค่2เพราะว่ามันมีแค่4เกียร์ใช่ป่ะเราก็ใส่อย่างนี้แต่เราเพิ่มตัวขากลางมา ขากลางมันจะมาใส่ตรงนี้แต่เราไม่ต้องเอาชุดนี้ใส่เลยเอาชุดนี้ใส่ทั้งหมดเพราะว่าชุดนี้จะเป็นขากลางขา C ขา C จะมาจับตัวฝั่งนี้แทนนะครับ ขา L จะมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว นะฮะถ้าจริงๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็น R กับ L ซ้ายกับขวานะแต่ทีนี้ก็เป็นเราจะต้องมาใส่ฝั่งเดียวกันละ R กับ L แล้ว C อยู่ตรงนี้มาเข้าจับตรงนี้แทนมันจะมีล็อกของมันโดยตรงอยู่แล้วนะครับมันจะมีล็อกของมันโดยตรงอยู่แล้วนะกับชุด5เกียร์ตัวนี้นะครับไปถึงมาถึงปุ๊บ เรายกมาทั้งราวใส่ประกบเลยนะครับตัวเตะสำหรับเกียร์ว่างตัวนี้เกียร์ไม่เกียร์วนตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่ามันมาสำเร็จรูปแบบนี้แล้วนะฮะแต่เรื่องการช่องว่างการเตะเกียร์สมมุติว่าถ้า ตัวนี้มันเป็นคลัตช์มือ ถ้าเป็นคลัตช์มือเฮียจะเชื่อม เฮียเชื่อมเพื่อว่าให้มันเข้าเกียร์ง่าย นะเฮียเชื่อมเข้าเกียร์ง่ายแต่ถ้าสำหรับเป็นรถคลัตช์เท้านะครับ ช่องว่างเกียร์จะเยอะช่องว่างเกียร์จะเยอะแล้วมันจะเตะแล้วมันจะลอกแรกนะครับมันจะเตะลอกแรกนะครับเราแต้มตรงนี้ไปก็ได้แต้มให้มันเหลือช่องว่างนิดเดียว ออกไปก็ได้ทำอะไรไงก็ได้ให้มันมีพื้นที่ ให้มันเหลือช่องว่างนิดเดียวมันจะได้เตะเกียร์กระชับสำหรับรถคลัตช์ตีนนะเพราะว่าถ้าเป็นรถคลัตช์เท้าเนี่ยนะฮะ จะใส่ระบบ5เกียร์เนี่ยจะใส่ลึกหน่อยนะครับช่องว่างเกียร์มันเยอะนะครับพอช่องว่างเกียร์มันเยอะแล้วมันจะว่าวเกียร์นะครับก็เลยมาบอกเทคนิคนี้เล็กน้อยๆแต่ตัวนี้มันเป็นคลัตช์มือนะครับเฮียก็เชื่อมไว้นะฮะส่วนตัวนี้เฮียมาประกอบไปแล้วนะฮะก็เลยมาบอกเป็นคร่าวๆว่าเฮ้ยเฮียทำไปแล้วแล้วลืมนะครับทำไปแล้วแล้วลืมนะใส่แป๊บเดียวนะครับใส่แป๊บเดียวเท่ากับชุด5เกียร์เขามีอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูใกล้ๆกันอีกทีมีแค่นี้นะครับชุดราวเกียร์ทั้งหมดเลยเราไม่ต้องไปรื้อเราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งใดทั้งนั้นเราจับลงไปเลยชุดนี้มาทั้งชุดเราก็สอดใส่ตามช่องว่างได้เลย นะครับ R C L กระปุกเกียร์ เราเปลี่ยนแล้วก็ดาวเกียร์ ข้างในเราก็เปลี่ยนของมันมาหมดเราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดิมพอ เราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดิมพอนะประมาณนี้ครับกับชุด5เกียร์เนาะถ้าไม่ละเอียดถ้าไม่ได้ทำให้ดูหรือมายังไงให้ดูก็ขออภัยด้วยนะพอดีมันประกอบไปแล้วขี้เกียจรื้อเลยจะรีบประกอบก่อนนะฮะก็มาฝากบอกไว้แนวทางคร่าวๆครับสำหรับชุด5เกียร์เผื่อใครอยากใส่นะเผื่อถ้าใครใส่ไม่เป็นเผื่ออะไรมาทักช่องทาง Facebook มานะฮะแล้วเดี๋ยวเฮียก็จะคอยบอกให้นะฮะถ้าใครอยาก ใช้5เกียร์นะลองดูนะครับแต่ดีไม่ดีแรงไม่แรงเฮียไม่รู้นะครับบอกไม่ได้ ก็ยังไงก็เป็นอาจจะเป็นเทรนตอนนี้นะครับระบบ5เกียร์ของ125เขานะฮะโอเคครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะก็ถ้ายังไงไปติดตามช่องทาง Facebook ติดตามทางเพจได้นะครับมีอะไรคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับสวัสดีครับ